สวัสดีค่ะ
วันนี้ผู้ช่วย
อ่าผู้ช่วยทองย้อยเลิศทยากุลนะคะ เป็นผู้ช่วยหมู่บ้านอ่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะคะ
อ่าผู้ช่วยเสาวพัฒน์ศรีนารอดค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งค่ะ
วันนี้มาทำไมครับ
มาแนะนำไทยทำแอป ThaiD ค่ะ
ทำไงเอ่ยทำยากไหม
ไม่ไม่ยากนะคะ
อ่าลองอธิบาย
แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ แล้วก็มาโหลดแอป ThaiD กันเนาะ ก็ โหลดแอป ThaiD นะคะ เพื่อความสะดวกในการติดต่อราชการนะคะ เราก็ไม่ต้องถือบัตรประชาชน อ่าเผื่อเราลืมบัตรนะคะ เราก็สามารถที่จะแสดงอ่าในโทรศัพท์ได้เลย เราจะโหลดเข้าไปก็จะเก็บข้อมูลของเราเอาไว้ในโทรศัพท์นะคะ มีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน อ่า ไปติดต่อทำอะไรได้บ้างนั่นเหรอคะ เออ เราไปถ้าจะไปหาคุณหมอ ก็ใช้โทรศัพท์ตัวนี้เลยนะคะ ไปในการฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า นะคะ อ่าแสดงทะเบียนบ้านได้เต็ม นะคะ แล้วก็ แสดงตน ในการเลือกตั้งได้
ได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ใช้สิทธิ์ของบัตรประชาชนได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ได้ทุกอย่างค่ะ
สามารถโหลดไลน์ไอดี
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาโหลดแอปตัวนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยในการใช้
โหลดได้ที่ไหนเอ่ย
โหลดที่แอป ThaiD ในแอป แอปพลิเคชันของ App Store ค่ะ ของ Apple iOS นะคะ แล้วก็เป็นของอ่าของที่เป็น Android ค่ะ ก็โหลดได้เหมือนกัน ที่แท็บแอป ThaiD เหมือนกันค่ะ
เขากังวลไหมว่าโหลดไปแล้วจะไปใช้ยังไงแต่แต่แต่ก่อนต้องมีมีเน็ตก่อนใช่ไหมโทรศัพท์ต้องเติมเน็ตตลอดเนาะ
ใช่ค่ะต้องต้องใช้เน็ต
ใช่ค่ะต้องใช้เน็ต
ต้องมีเน็ตถึงจะโหลดได้
ถ้าคนแก่ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหมเราจะใช้บัตรประชาชนเหมือนเดิม
ไม่ต้องกังวล ใช่ใช่บัตรประชาชนเหมือน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเพียงตัวเลือกที่เรา
เดิม
ตัวอ่า
อ่า
จะใช้ ในการลืมบัตรประชาชนแบบนี้
ในการลืมบัตรเพื่อความ
ใช่ค่ะ
บังคับไหมไม่บังคับเนาะ
สะดวก ก็ไม่ไม่บังคับค่ะก็ก็อยากให้สะดวกกันนะคะ
ไม่บังคับค่ะ
ก็เดี๋ยว
ก็ตอนนี้ก็ทางทางอำเภอนะคะ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบล ตอนนี้ก็ลงพื้นที่ทำกันทุกหมู่บ้านนะคะ ทุกตำบล
ก็ทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับไม่ได้บังคับเนาะเป็นทางเลือก
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับนะคะ
สำหรับคนที่ลืมบัตรประชาชนจะไปโรงพยาบาลจะไปเลือกตั้ง
ใช่ ใช่ ไปเลือกตั้ง
ต่อไปก็ไม่ต้องถ้าลืมบัตรก็ไม่ต้องเสียเวลาไปทำบัตรใหม่
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็
ก็ทะเบียนบ้านของเราก็จะจะโหลดขึ้นมาได้ด้วยเลยได้เลย
ใช่ค่ะทะเบียนราษฎร์ก็จะเป็นออนไลน์เหมือนกัน
วันนี้นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับคุณทองย้อย
มันก็จะขึ้นมา
เลิศทยางกูล
เลิศเลยค่ะคุณ
แล้วก็
สวพัฒน์ค่ะ
อะไรนะ
น้องปาล์มน้องปาล์ม
น้องปาล์มละออพัฒน์เนาะ
<laughs> เรียกง่ายๆว่าน้องปาล์ม
ใช่ค่ะใช่
ศรีนารอดนะครับก็ขอบคุณมากนะครับให้ความรู้กับประชาชนนะครับ
กระทรวงมหาดไทย สร้างนวัตกรรมใหม่ในการพิสูจน์ และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD ได้ทั้งระบบ Android Huawei iOS แล้วสมัครเข้าใช้บริการง่ายๆ ได้ดังนี้ โดยมีช่องทางการลงทะเบียน สอง วิธี หนึ่ง ลงทะเบียนด้วยตนเอง สอง ลงทะเบียนผ่านสำนักทะเบียน สำหรับการลงทะเบียนด้วยตัวเองง่ายๆ มีวิธีดังนี้ ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ โดยการอ่านข้อมูลจบครบถ้วน แล้วจึงกดปุ่มยอมรับหน้าจอแสดงเงื่อนไขขั้นตอนการลงทะเบียน ถ่ายรูปหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ภายใต้กรอบที่กำหนดเมื่อเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบความชัดเจน และกดปุ่มยืนยันหรือถ่ายใหม่ ถ่ายรูปหลังบัตรประจำตัวประชาชน ภายใต้กรอบที่กำหนด เมื่อเสร็จแล้วให้ตรวจสอบความชัดเจน และกดปุ่มยืนยันหรือถ่ายใหม่ ตรวจสอบข้อมูล ถ้าถูกต้องให้กดปุ่มยืนยัน หรือสามารถแก้ไขข้อมูล ยกเว้นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายรูปด้านหน้าตรงตามกรอบที่กำหนด เมื่อเสร็จสิ้น สามารถยืนยัน หรือถ่ายรูปใหม่ได้ เพื่อทำการตรวจสอบกับฐานข้อมูลทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน กรมการปกครอง แอปพลิเคชันแสดงหน้าจอให้ประชาชนสร้างรหัสลับด้วยตัวเลข แปด หลัก และยืนยันรหัสลับอีกครั้ง โดยรหัสลับห้ามเรียงและไม่ซ้ำเกิน สี่ ตัว เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 ยืนยันการสร้างสิ่งแทนดิจิทัล กดรหัสลับยืนยันการสร้าง เพียงเท่านี้ง่ายๆ ก็สามารถใช้งานบริการภาครัฐ และทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ThaiD สะดวก รวดเร็ว และที่สำคัญมีความปลอดภัยมากขึ้น ตัวอย่างบริการสำคัญที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย เช่น การตรวจสอบข้อมูลตนเอง เช่นข้อมูลส่วนบุคคล สวัสดิการ ทรัพย์สิน งานทะเบียนออนไลน์ เช่น แจ้งย้ายที่อยู่ คัดรับรองเอกสารทางทะเบียน จองคิวออนไลน์ ตรวจสอบสิทธิเลือกตั้ง เช่น ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ และสามารถแสดงตนทั้งในสนามบินต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ และส่วนต่างๆในสังคม แทนการใช้บัตรประจำตัวประชาชน